พี่น้อง มาทวงสัญญา เพิ่นว่าสิเลี้ยงอีหยังเฮาแต่ว่าบ่คืนนี้บ่เห็นฮอดหน้า
ลาดครับ
อันเท่าไหร่อ่ะ
เลี้ยงอีหยังวะ
น้องเอาไม้หนูเลี้ยง
จะเดินไปข้างหน้ามันได้ อยากกิน
เลี้ยงอะไรอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยกินนมจมพู
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย30ได้หมด อันไหนก็ได้
เอาไหมคะ
จะอ้วนไหมครับพี่จอน
ไม่อ้วนหรอกกินเถอะ จะกลับไปแต่งหน้าแล้วกลัวไม่ทัน
เอา ทันอยู่แล้วแหละ
มัน5:04 เอ้ยมัน 5:40 แล้ว
15 นาทีจะออกมาให้เรา
มันเสร็จแล้วไงเวทีมันกลัวเขาเล่น เขาเลิกเที่ยงคืนไหมมันเล่นตะเว้นแท้ละมื้อนี้เพราะมันแล้วล่ะ
เล่น 6 โมงตรง
เฮ้ยบ่ตรงจักเที่ยดอกเนาะเบ่ง
เลิกเที่ยงคืน
สูงเลี้ยวสุดกับทุ่มครึ่งค่ะ ถามฉันนี่จะอยู่มานี่
ว่าตรงไม่เพียดอกผมก็ตรงนะ
เออ
เฉียงตลอด
ทุ่มครึ่งค่ะ
บิดเบี้ยวตลอด
ฮักแพง พี่น้องนี่มาทวงสัญญาเพิ่นมันไม่เห็นลานข้าวโพด
ฉันทำสัญญาแล้วยังไม่จอน
อะไรอ่ะ
<laughs> เพิ่นเด่นเงินยุ่นน่ะเวทีประมาณเกือบ 3,000 พี่น้อง
อืม
เพิ่นหมานแฮงเพิ่นกำเอากำเอากำเอาสม
อืม
เพิ่นสะดุดล้มอยู่
อืม
<laughs> สะดุดเอาเงิน
เขาเจ้าบ่เคยเห็นของแปลก
ไป
ราดนมไหมคะ
อะไรนะ
ราดนมไหม
ราดก็ได้ค่ะ มีฝาปิดไหมอะแม่ ฝาปิดด้วยนะคะ เอาไปกินหลัง
ของห้วยแล้วครับ
เอาไปฝากแม่แหม่มสิแม่แหม่มก็ชอบกินนะซื้อหรือยัง
ยายมันมีมือถือไหมคะ
อุ๊ยมันจะเบียกสีบุ้งไม่ถืออันนี้หน่อยนึงเอามาฝากข่อยก็ได้ข่อยไปให้เรา
แล้วผมไม่หมองนางเราไปเนี่ย
ของเรากินแล้วยายติโอ้ของกินแล้วยายเกา
ว่าเขาก็ไปดำก๋วยเตี๋ยวมา
บอ
คุณซอยหนูพอ
กินก๋วยเตี๋ยวมูลสามถ้วย ไม่จองได้อะไรกันเนี่ย ยำอะไรอ่ะ
ได้รองเท้ากับนมชมพู
ยำอะไรอ่ะ
อันไว้ดิใส่อันไว้ดิถาดใส่รองเท้าแม่มิ้นที่จะไม่ได้ใส่ง่ายก็ได้ซื้อก่อนละแม่มิ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ข้าวโพดอมเนยจากน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง ไปย่างต่อก่อนจักหน่อย นี่อย่างนั้น ถ่ายขีบ แต่ของกินเยอะมากเลยนะข้างในนะ
เอาอันนี้ ไหนครับ นี่อร่อยพี่ นี่หวานมันหมันน้อยนี่มันไม่หวาน
เอา120นะอร่อยแบงค์เชื่อฉัน
นี่อร่อย
เย่อันไหนอร่อย
นี่ดิ ถ้าเลือกยากอะย่างต่อ
<laughs> เนี่ย120เนี่ยอร่อย
หนูกินไม่เป็นข้าวรสเอาเองแบบอันไหนอร่อย
อร่อย140 ก็ได้
อันนี้ค่ะนี่
120ก็อร่อย
120
อย่า
เอาพี่แบงค์อะ
<laughs>
อันนี้ซื้อไปฝากอีแม่
อันนี้ก็แถวบ้านเขานี่ก็ประมาณ150 ประมาณ
เอาพี่แบงแม่
ย่างก่อนล่ะกับข้าวเยอะมากเลยนะกับของกินเยอะมากนะ แม่แหม่มแกชอบกินเหรอ เอาครึ่งโลเหรอครึ่งโลก็กินว่าบืนเราหลายๆ
เบิ่งแล้วหนีเขาเรา งงมาก
โอ้ยแอดมินแลนบ่ไหวเด้อค่ะ
แต่สิ่งอย่างเดียวเรียนน้ำบ่ทัน
แอดมินงอมแล้ว
<laughs> เออ
แอดมินกันหลายนาทีโพด
พี่น้องพันน้องยางงานค่ะมื้อนี้หาได้อยู่นอกกินก่อนค่ะ ได้อะไรอ่ะ เขาไปสิเขาไปแต่งหน้าแล้วที่เขาเห็นมูเจ้าเขาเลยมาถ่ายจะคลิปกันเนี่ยพ่อแม่เพิ่นเบิ่ง ฉันเห็นไข่ฉันเห็นไข่กระทะที่แบบอันเล็กๆเขาทำกันเห็นไหม ทอดอยู่ข้างนั้นน่ะ
ก็ตกหมอน
ฉัน อันน้อยๆแม่จะอุ้ยขี้นอนฮักแพงฮักแพงสิอยากหลินฉันมา เป็นอย่างอีก ไหนดูสิ
30,000
30 บาทค่ะ อยากกินบ้าบิ่นหรือต้องไปซื้อบ้าบิ่นวะ บ้าบิ่นไหมคะนะแต่มีเก๊แขกแหกปากกันคนเยอะมากเลยอ่ะไม่ไปกินหรอก ของกินเยอะมากเลยนะวันนี้นะ
นี่น่ารักมาก
เออฮักแพงมักใส่เนาะ สวยนี่แต่อย่างเงี้ยสวย
แล้วนี่
ไม่ เพื่อโทรมานั่นน่ะ ปาโก้เตะ
ฮัลโหลครับ
กรีดว่าสั่น
อะไรนะครับพ่อ
กรีดลั่นห่องลั่นแบงเอาโลด
เจอค่าคลิปที่นี่ครับพ่อ
ครับพี่จ๊ะ พี่แบงรูปโบ
ส่วนบ้านสบายนี้
อยู่ตลาดยังมาในตลาดวางเซ
บอยฟังอีกฟังหนึ่งพ่อรอยาก
อันโซมโซม ข่อยแหม่ข่อยโซมคัก พักหน้าก็เลยบ่ทาอีหยังเอาเลย
ตัวนี้ยังอยู่คนหลายๆนี่แม่
ตลาดหน้าเวที เออย่างมาเลย ของกินหลายกับข้าวหลาย
สินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร 0878119677 0878119677 ก้าวเดินด้วยคุณภาพและราคาต้องชุดกีฬาแบรนด์อนาล็อก
ใส่พ่อย่างในเครื่อง เบิ่งที่ขาวๆนี่แม่ แม่นบ่ล่ะตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยย่างขึ้นมาเรื่อยๆเลยมันจะเห็น
เดินไปก่อนก็ได้นะ ค่อยขากลับค่อยซื้อเธอจะได้เห็นของกินเยอะมาก
กินเยอะไม่ได้เพราะว่าคืนนี้มีนัดกินตีน้อย
สาธุเด้อ คุณนัดเฮาตีน้อยนี่แต่งานแรกจะมาห้องงานสุดท้าย จนมาสิครบฤดูกาล เฮ้ยคนเรียกใจหลายคนเรียกใจหลาย
จอไม่ว่างอ่ะ
ไม่ว่าง โอ้ยเขาจะได้ไปแต่งหน้าแล้ว กลับดีกว่า ทำบุญโลก ไม่ยัง <laughs> ไปพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะค่ำละพี่น้องมาเนี่ยจะไปเตรียมตัวไปแต่งหน้าก่อนค่ะ
เฮ้ยนี่ไงลำโพงเลยน้ำแพง
ได้อีหยังนั่นน่ะ
น้ำแพงลำโพง นี่ไง
คือว่ามาหาของกิน
หาอยู่ไหม
ไปก่อนสัน เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฮักแพงบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ